ชิวๆพี่น้องบรรยากาศสบายสบายครับทางนี้ก็เป็นสระครับแล้วก็ตกปลาแล้ว ก็ได้พวกไว้เจียกินครับทุกอย่าง สวนบัว โอ้ต้นเขาพี่น้อง นี่แหละบรรยากาศอีสานบ้านเฮาครับ แล้วไปท่านผู้ชมที่พาไป ตกปลาบัดนี้ ใส่เบ็ดตกปลา นี่ครับหนองครับ อืม หนองครับ กลางกลาง อยู่หน้าโคก ครับพี่น้อง ไปละ
เอาละครับตอดตอดตอด ต่อยสักเทื่อนึงถกเอาดึงดึงดึงเอา เรียบร้อยเอาดึงดึงอ้าวเรียบร้อย อ้าว หลุด
รถครับ
โอ้ยท่านผู้ชม หลุดซ้ำครับ ใส่เกียร์ไหมเนี่ย เอาลากเลย วุ๊บเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวนี้โอ้ โหโหโห เป็ดกงเลยพี่น้อง โอ้
โอ้ ยอดสุดยอดครับ
นี่แหละครับจังไดกับบ่อดแล้วครับเมื่อนี้เออ
ได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วครับ โตกำลังกินครับ โตใหญ่บ่ปลาโตใหญ่เด้ เฮ้ออีหลามาซอยตกบ่ครับหืม ยันตึกตาอืม
นี่กับหมาครับ ดึงแล้ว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 ครับดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้ว
โอ้ดึงเกียร์ดึงแหงเกี่ยวตากันเนี่ยโอ้ ตาย
มอติดครับเอาไหม โอ้เดี๋ยวมันถูกหลานกูตัวเนี่ย
เออเหยียบเกี่ยวตากัน
ติดอีกแล้วท่านผู้ชม โตบักใจเลย
กำลังดีจักเดือนร้อง โอ้ดินน้อยเดียวหลุดแล้วสิ ไม่ได้กินอีกแล้ว
เกือบแล้วเกือบแล้ว
ค่อยๆดึงค่อยๆเอาแล้วครับแล้วครับ โอ้ โอ้
มันยาวโพดเสียกน่ะ
หลังนี้คือบ่หมานฮะ โอ้ยบ่หมานตัวนี้
บ่หมานให้จังได๋บ่หมานติด
อืม
หาเทื่อเราบ่ได้จักเทื่อ
ดึงแล้ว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  ดึงแล้วดึงแล้วเอาเอาเอา
วัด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 
เอาแล้วครับ
เรือโต๊ะฟ้า
เอาแล้วเอา
ไหนล่ะนั่ง
เอาแล้วเอาแล้วดึงแล้วครับดึงแล้วดึงแล้วเอา เอาแล้วครับเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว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  เอาแล้ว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  เอาแล้วโตไงเลย โตไงเลยโตไงเลย โอ้โห มึงนะ ท่านผู้ชม โอ้โหได้แล้วครับ ครับ ต้มใส่ใบใบบักสมล้มครับท่านผู้ชม นี่ใบบักสมล้มก็อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ นี่ครับ หมดเท่านั้นครับนี่ พอแล้วทำมันแหละโอ้ นี่ครับ ใบบักสมล้มครับ พี่น้อง ดอกบักสมล้มก็สิเป็นยังซี่นี่ ต้มใส่ปลาเนี่ยโอ้คักครับ ท่านผู้ชม เบ็ดน้อยก็ติดวันนี้ เบ็ดน้อยก็ติดแล้วครับ นี่ เบ็ดน้อยก็ติดครับนี่ ติดแล้วครับนี่ โอ้ ติดแล้วครับติดแล้ว เอาแล้วครับ โอ้ เออเอาวางหันละวางหันละ ติดอีกแล้วพี่น้อง โอ้ปลานิลครับปลานิล โอ้โอ้ ติดอีกแล้วติดอีกแล้ว
ของปูทองนี่
โอ้ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่
อันนี้ของผู้ใหญ่นี่
โอ้ได้ต้มแล้วครับอันนี้
อันนี้ของปูทอง
อืม
อันนี้ของปูทองนี่นี่
เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วครับ ดึงแล้ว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  ดึงแล้วครับดึงแล้วดึงแล้ว ดึงแล้วครับดึงแล้วครับ โอ้ปอมมันก็ใหญ่พอเนาะ ปอมมันก็ใหญ่พอเนาะโอ้พี่น้อง ดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้ว
เอาแล้วเอาแล้วเดี๋ยวให้มันเข้าไปอีกจักหน่อยก่อน ติดแท้ครับพี่น้อง เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้ว อู้ตัวใหญ่ครับนี่ตัวใหญ่ อู้ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ อู้ อู้ ตัวใหญ่ครับ โอ้ได้ต้มแล้วครับได้ต้มแล้ว โอ้ปลากระหลายครับท่านผู้ชม ปลดน้ำกับพ่ทันครับพี่น้อง บอกกับบ่อน้อยๆครับอยู่นาครับ บรรยากาศรอบๆพี่น้องเอ้ย ท่านผู้ชมแต่ว่ากับปลาก็เยอะยังครับ เดี๋ยวตอนนี้ ใส่เบ็ดปลายามเว้นเดี๋ยวยามมื้อแลงสิพาท่านผู้ชมไปใส่เบ็ดกบครับ เดี๋ยวค่อยชมนะครับนะตอนต่อไปนี่ มื้อแลงคักแท้ละเบ็ดกบ ตรงนี้นะครับนั่นก็สิเป็นที่เด็ด อีสานบ้านเฮาครับ ก็มาหากินแบบนี้ง่ายๆเขาก็เขียวก็จีพุ่นครับ นี่ฝั่งนี้ก็แก่แล้วนี่ครับ เริ่มสิเกี่ยวแล้วนี่ นี่ครับ ฝั่งนี้ก็เกี่ยวได้แล้ว อุดมสมบูรณ์อยู่ครับปีนี้ ครับเบ็ดกะที่นี่ที่แหละครับพี่น้อง เราไม่ไผ่ <laughs> ไม่ไผ่เฮ็ดง่ายๆครับมันบ่มีเบ็ดเนี่ย ฝรั่งคือหมู่เพิ่นดอก เอาเบ็ดแบบบ้านเขาอะ แต่ว่ามันก็หมานนี่เด้อล่ะ ได้หลายโตแล้วครับมัน สามสี่ห้าโตแล้ว เดี๋ยวรุ่นอีกสองโตนี่ ครับอันนี้ก็ปิ้งครับอันนี้โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็ดที่พุ่นมาทิศ
แมน ครับนี่ไก่เดือดแล้ว เอาใบบักสมล้มใส่แล้วเนี่ย พี่น้อง ต้มปลาใส่ใบบักสมล้ม อยู่ไฮอยู่นะครับ เปลี่ยนบรรยากาศเลยนี่ โอ้ตกแล้วพี่น้อง
เพราะว่าทำ
พอแล้ว
นี่แม่
โอ
จังหน่อยหนึ่ง
้ยอีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึง โอ้ยมามาพี่น้องเอ้ยวันนี้มากินน้ำกัน นี่
โอ้ยมันจะเอาออก
นี่พี่น้องเอ้ย
ขาลงนี่ กิ่งลงน้ำตื้มแล้วกู
เอาเอาว่าทัน
มาเด้อบาทนี่พี่น้อง
หัวปักกีดีก่อน งั้นไงเหรอ
กินน้ำกัน หลายอย่างครับ
เอามือมาให้แบบนี้
อืม วิถีอีสานบ้านเฮากินง่ายๆจังซี่แหละ
วันฮาโลวีนค่ะ
นี่มันมาเขาพี่ เนี่ย
อมยิ้ม ใช่
มา มาสอบไปไหม
โอ้ต้มปลาใส่ใบสมลม
มันก็ติบเข่าเนี่ยพี่น้อง
ต้มปลาใส่ใบสมลมนี่
อืมอืมติบเข่า
ติบเข่าครับติบเข่า อันนี้ก็ ไอ้ท้องอ่อนทัวนะครับเนี่ย
พ่อคะเจ้าบ่มีหมอง
ชุ่มลูกชุ่มหลาน
จะได้เป็นครอบครัวอินดี้อินดี้อินดี้
อยู่ไฮอยู่นะครับ
เราบ่มี
มักเดือมักเดือผล ไทยต้นมักเดือมเนี่ยดุดุ
โอ้นี่บอกบักเดือเออนึกซื้ออยู่บักเดือบักเดือ
ทงเฮาเหมือนอยากไปเที่ยวทะเลเนาะ ไปไปเที่ยวทะเลบ่ โอ้
กินมันก็แซ่บเลย
โอ้เบิ่งหลานน้อยกินพี่น้อง
กินเลยกินเลยกินเลยกิน เออ
มันแหละไม่ค่อยแซ่บ
จังสี่แหละครับความสุขบนท้องไร่ท้องนาชีวิตอีสานบ้านเฮาครับ
ทำดีๆสวยๆ
บ่มีหยังสุขเกินนี้แล้วครับท่านผู้ชม กินดีอยู่ไง
นี่